ตอนนี้ก็เป็นวัดอรุณช่วงเวลา อ่าแลงๆเนาะพี่น้อง คนหลายหลาย คือวัดอรุณวัดพระแก้วนี่แบบ คนเนี่ยปังต่อเนื่องกันเลยนะเนาะ สวัสดีทุกคนตอนนี้บาสตีเองกับพาทุกคน นั่งเรือ อ่าท่องเที่ยวเจ้าพระยาเนาะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยความสวยงาม เพิ่งแหละบาสตีบ่ได้พาทุกคนมานั่งเนาะ สุดยอด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคน โอ้บรรยากาศเย็นเย็นตอนนี้ บรรยากาศเย็นมากๆเลย บาสตีจะพาทุกคนลงไปเล่นอยู่วัดอรุณเนาะ
因为泰国经济发展，两边的这种很平稳的这个景色呢，看不到了。
อ๋อทุกคนหลายขนาดเลย วัดอรุณ อ๋อทุก สุดสตาร์พี่น้องเลยฝากไปที่พี่น้อง สู่ผู้ทุกคนเนาะวันนี้บาสตีจะพาทุกคนมาเลาะอยู่ที่วัดอรุณ นะเพิ่งแหละบ่ได้มาบาสตีอยากจะพาทุกคนมาเลาะเบิ่งอีกเนาะ มาอัปเดตข่าวข่าว สุดยอดเลย คนหลายครับ อ๋อ หล่นหลาม
ด้านบน เดินช่องช่องหน้าเลยฮะด้านหน้าเลยด้านหน้าเลย
คนหลายขนาดเลย
นะครับใกล้ๆสองทางเลยสองทางนะครับ
คือวัดอรุณวัดพระแก้วนี่แบบ คนเนี่ยปังต่อเนื่องกันเลยนะเนาะ โอ้คนเยอะเกิน ต้องบอกกันเลยว่าปีท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะ ปีนี้เนี่ยแห้งปังกว่าปีที่ผ่านมาอีก แห้งปังแบบขึ้นเรื่อยๆเลยอ่ะ สุดยอดเลย อ๋อ สุดยอดเลย นะเดี๋ยวหาทางเข้าก่อน โอ้โห คนหลายขนาดเลย สุดตริง วัดเนี่ยบ่เคยแผ่ว ไป ลุย คนหลายแฮง อืม สุดสตราฟ คนมาหลายขนาดทุกคน เห็นไหม ว้าว สุดจริงวัดนี้ โอ้ คือมันก็สิค่ำแล้วนะคนก็เริ่มบางๆแน่ละ มันก็สิค่ำ อ๋อ เอาจริงๆมา ยามใดก็คนนี่เพียบเลยนะวัดนี้บ่เคยขาดหาย ต้องใช้คำว่า เจริญ โอ้นี่ เขาสาวเวียดนามนะทุกคนเพิ่นมาแต่งชุดไทย อย่างสวยงาม โอ้ ตอนนี้ก็เป็นวัดอรุณช่วงเวลา อ่าแลงๆเนาะพี่น้อง คนหลายหลาย อื้อหือ สุดยอดเนาะ มุมนี้เป็นมุมที่แบบว่าเป็นมุมเช็คอิน ของนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้เนาะ ป๊าดคนมาหลายขนาดเลย อื้อหือเพิ่นก็เอาดอกไม้มาลงตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยเนาะ นี่เลย โอ้คนหลายขนาดเลย ป๊าดโธ่ ไป จะพาพี่ๆน้องๆ ไปเบิ่งด้านในกันเนาะว่าจะมีความ จั่งใด อู้แต่ที่แน่ๆนี่คนหลายเอาหาย ก็สิย่างย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะเลี้ยวเข้านี่เลย อืม ว้าว คนหลายขนาดเลย ป๊าดทุกคน อธิบายบ่ได้เลยนะทุกคนอันนี้ว่าบอกเลยคนหลายแฮงอีหลี ป๊าด ป๊าดคนให้ความสนใจขนาดเลย อื้อหือ สุดสตาร์ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเบิ่ง ด่านนี้เนาะ สวยงามซะเหลือเกิน ป๊าดทุกคน ปังขนาดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ปังขนาด <coughs> จริงๆบริเวณรอบๆมีคนหลายอยู่แล้วเนาะ <coughs> มุมใดคนก็หลาย นี่เป็นบริเวณด้านบนเพิ่นก็ใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปกันเนาะ อ๋อ โอ้ นักท่องเที่ยว ทั่วสารทิศ บ่ว่าสิเป็นอยู่ด้านนอกด้านในคนก็เต็มเลยเนาะ สุดยอด เมืองไทยปังทุกทีเลยอะพี่น้อง เนาะมีแต่ชุดไทยล้วนๆ ป๊าด เข้ามานี่เปรียบเสมือนแบบว่าเข้ามาย้อนยุคเลยอะ ชุดไทย ล้วนๆนี่บริเวณด้านล่าง ตอนนี้ก็สี่โมงห้าโมงแล้วเนาะ คนกำลังมากัน
ถ่ายไม่มีคน
จุดสตาร์ท ไป ออกไปบริเวณด้านนอกกัน นี่เป็น ทางเข้าทางออกเนาะ นี่นี่ก็เป็นบริเวณด้านนอกที่แบบว่า ซื้อตั๋ว ขึ้นรถลงเรือนะทุกคน ลงเรือบ่แม่นขึ้นรถ <laughs> บรรยากาศช่วงแลงๆนะบรรยากาศเริ่มดีเนาะ คนหลายเลยพี่น้องเอ้ย อ่า สุดยอดความปังของประเทศไทย นี่ก็เป็นผลพวงจาก อ่าเรียกจั่งใดล่ะ คนไทยทุกคนเนาะช่วยกันร่วมมือ จึงเกิดภาพนี้ขึ้น สุดยอดเลย ร้านอาหารร้านค้าร้านหยังต่างๆก็มีการขายที่แบบว่าบ่กดราคาหรือว่าบ่เอาเปรียบ นักท่องเที่ยวเลย สุดยอด โอเคทุกคนสำหรับที่นี้บาสตีเองก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับที่นี้บาสตีขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย